สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับก้อย My Property Pro ที่ Noble Tara พัฒนาการนะคะสำหรับบ้านหลังที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น พร้อมสระว่ายน้ำนะคะ อยู่บนเนื้อที่ 134.3 ตารางวา และก็มีขนาด 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ พร้อมด้วยห้องรับรองขนาดใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูด้านในเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ และบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ของโรงจอดรถ สามารถจอดรถได้มากถึง 2 คันนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ในบริเวณด้านในบ้านกันเรียบร้อยนะคะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นบริเวณของห้องครัว จะมีปูท็อปด้วยหินอ่อนลายสีน้ำเงินนะคะ ตรงนี้ค่ะส่วนนี้จะเป็นฮูดดูดควันที่มีให้พร้อมทั้งอ่างล้างจานซึ่งเป็นซิงค์2หลุม จากบริเวณห้องครัวตรงนี้นะคะ ต่อมายังพื้นที่ในส่วนนี้จะเป็นโซนของครัวไทย เราสามารถที่จะทำกับข้าวในโซนนี้ได้เลย มีฮูดดูดควันตัวใหญ่นะคะ ซิงค์ล้างจาน2หลุม เครื่องซักผ้าให้เราสามารถใช้งาน แล้วก็มีประตูทางเข้าเพื่อที่จะเข้าออกทางโรงจอดรถได้นะคะแล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้ให้ด้วย รับรองว่าถ้าท่านไหนสนใจที่จะเข้ามาเช่านะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเลยค่ะ จากห้องครัวนะคะ ตอนนี้เราจะไปยังโซนบริเวณพื้นที่เตรียมอาหาร ตรงบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นห้องรับแขกขนาดใหญ่ได้ แล้วก็เตรียมอาหารตรงนี้ได้เลย จากพื้นที่ในโซนแรกนะคะ เราก็จะมาถึงพื้นที่ของห้องโถงขนาดใหญ่นี่เลยค่ะเป็นบริเวณพื้นที่ของห้องพักผ่อน สามารถที่จะดูทีวีนะคะ โซนนี้นะคะมีแอร์ให้เครื่องใหญ่ๆ2ตัว แล้วก็มีโซฟาเพื่อที่ว่าจะนั่งปาร์ตี้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะ จากบริเวณโซนของพื้นที่รับแขกอยู่ใกล้ๆกันเราสามารถมองเห็นวิวของสระว่ายน้ำ และตรงนี้นะคะเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร เป็นโต๊ะไม้นะคะ สามารถนั่งได้ประมาณสัก8ท่านสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ มีบริเวณพื้นที่ระเบียงเพื่อที่ไปยังบริเวณด้านนอกได้นะคะ ใกล้ๆกันก็จะเป็นสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ ขนาดก็จะอยู่สักประมาณ 3 เมตรคูณ 6 เมตรค่ะ เราขึ้นไปยังบริเวณพื้นที่ชั้น2กันค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบันไดที่ปูด้วยพื้นไม้นะคะ เรามาเริ่มดูบริเวณโซนแรกกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถที่จะนั่งพักผ่อน มีโซฟาแล้วก็มีชั้นเพื่อที่จะเก็บของนะคะ หรือว่าเราจะวางอุปกรณ์ต่างๆไว้ตกแต่งบ้านนะคะ ในโซนด้านนี้นะคะ ตามมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องทำงานอีกหนึ่งห้อง แล้วก็จะมีแอร์ให้ด้วยนะคะ พร้อมทั้งมีการบุฝ้าลงมา เราสามารถที่จะตั้งทำงานตรงห้องนี้ได้นะคะ มีโต๊ะทำงานไว้ให้เตรียมพร้อม แล้วก็มีตู้เก็บเอกสารต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งกันค่ะ จากบริเวณห้องทำงานห้องแรกนะคะ ซ้ายมือด้านนี้นะคะ เป็นห้องนอนขนาดใหญ่อีกหนึ่งห้อง เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในเลยค่ะและนี่ก็คือพื้นที่ของห้องนอนอีกหนึ่งห้องค่ะ จะมีเตียงขนาดใหญ่ตรงนี้ให้ด้วย สำหรับตรงนี้นะคะ จะมีประตูเพื่อที่จะเปิดไปยังบริเวณด้านนอกนะคะ ลมพัดเย็นสบายมากๆเลยสำหรับห้องนี้นะคะ จะมีระเบียงเราสามารถที่จะออกไปดูสระว่ายน้ำด้านล่างได้ ในส่วนของห้องนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่โซนด้านนี้นะ นี่คือบริเวณของห้องน้ำค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะ เป็นทั้ง walk-in closet ซึ่งจะมีตู้เก็บเสื้อผ้าโซนนี้ แล้วก็มีในส่วนของห้องน้ำด้านนี้นะคะ มีอ่างอาบน้ำด้วยนะ เข้ามาเลยค่ะ บริเวณของห้องน้ำสำหรับห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งห้องนอนที่เป็นห้องนอนใหญ่ จะมีส่วนของโซนอาบน้ำ และก็ตรงนี้เป็นโถสุขภัณฑ์นะคะ และก็บริเวณพื้นที่ใกล้ๆเป็นอ่างอาบน้ำให้นะคะ ในพื้นที่ตรงนี้ และก็สามารถที่จะ อาบน้ำบริเวณพื้นที่นี้ได้เช่นกัน จะมีประตูนะคะ เพื่อที่จะกั้นเป็นโซนเปียกโซนแห้งให้กับเรานะคะ ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อย นี่นะคะ อยู่ใกล้ๆกันนั้น ในโซนนี้นะคะ จะเป็นตู้เก็บของซึ่งมีให้เราสามารถที่จะเก็บข้าวของเครื่องใช้ต่างๆด้านล่างนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ และก็มีเชลฟ์วางของอะไรต่างๆ มีอ่างล้างหน้าพร้อมทั้งกระจกเงาบานใหญ่ให้ด้วย จากห้องนอนโซนด้านนี้นะคะ เราจะมากันอีกหนึ่งโซนนะคะ ก็คือด้านนี้เป็น Master Bedroom จะมีอีก2ห้องนอนนะคะ มาเริ่มกันที่ห้องนอนแรกกันเลย เข้ามาสำหรับห้องนอนนี้นะคะฝั่งด้านนี้เราสามารถที่จะเก็บเป็น walk-in closet แล้วก็มีตู้เก็บของไว้ให้เรานะคะ นี่เก็บอุปกรณ์กระเป๋าต่างๆนะคะ มีที่เก็บของค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ เป็นเตียงประมาณขนาด queen size นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบานกระจกที่สามารถที่จะป้องกันเสียงรบกวนเสียงดังจากภายนอกได้นะคะ นี่คืออีกหนึ่งห้องนอน หลังจากห้องนอนนี้เราก็จะมีอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ และมาอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ อยู่โซนด้านนี้ บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะคะ เข้ามาก็จะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้าขนาดใหญ่ให้ ใกล้ๆกันนั้นนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งอยู่ตรงนี้ ขยับเข้ามาก็จะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำส่วนด้านนี้นะคะ จะเป็นบริเวณพื้นที่ของห้องนอน เรามาดูบรรยากาศของอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ และนี่ก็คือบริเวณพื้นที่ของเตียงขนาดใหญ่นะคะ ตรงนี้เราสามารถเปิดประตูบานสไลด์ออกไป บริเวณพื้นที่ระเบียงก็มองเห็นสระว่ายน้ำนะคะ สวยงามมากๆ เห็นวิวบรรยากาศด้านนอก แล้วก็เห็นพื้นที่สีเขียวต้นไม้ต่างๆนะคะ อันนี้นะคะก็คือบริเวณห้องน้ำ ของห้องนอนห้องนี้จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยนะคะ นี่คือบรรยากาศของห้องน้ำมีอ่างล้างหน้าแล้วก็มีกระจกรวมถึงมีตู้เก็บของอะไรต่างๆอยู่ด้านนี้ได้นะคะ มาดูบรรยากาศของสระว่ายน้ำกันค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าพื้นที่ของห้องรับแขกโซนนั่งเล่นตรงนี้กว้างมากๆนะคะ ใครชอบว่ายน้ำบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะมานั่งกินลมชมวิวจัดปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำได้ ท่านไหนนะคะสนใจก็สามารถติดต่อนัดหมายเข้ามาเยี่ยมชมได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ก้อยขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะคะ ส่วนท่านไหนต้องการฝากขายฝากเช่าบ้านที่ดินคอนโดหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทในเขตกรุงเทพปริมณฑลก็ติดต่อก้อยเข้ามาได้ตามเบอร์เดียวกันนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามก้อย My Property Pro ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ